สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันในช่วงเช้าวันจันทร์ ที่ 11 เดือนมกราคม 2564 บรรยากาศในช่วงนี้นะคะก็ต้องถือได้ว่า อากาศในช่วงต้นเดือนมกรา อากาศค่อนข้างที่จะดีอากาศเย็นนะคะถ้าเป็น ในช่วงวันเวลาปกติก็คงจะดีแต่ช่วง เวลานี้เป็นเรื่องราวของโรคระบาดโควิดนั่นเองที่ชอบอากาศเย็นนะคะก็เลย กังวลนิดหนึ่งนะคะก็ไม่ได้ ชอบนะอยากให้อากาศร้อนแล้วล่ะ <laughs> เพื่อที่จะได้ฆ่าไวรัส คุณผู้ฟังนักลงทุนที่ ติดตามข้อมูลการลงทุน ผ่านช่องทาง Business Line and Life เองนะคะแฟนเพจตรงนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เราก็อยู่ด้วยกัน มา หลายปีแล้วนะคะตั้งแต่แฟนเพจตรงนี้นะคะ ก็เข้ามาได้ค่ะเชิญเลยค่ะเปิดไฟพี่ด้วยนะ <laughs> ขอบคุณนะ <laughs> มาเช้าก่อนนะคะค่ะ ก็เราก็อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ปีถ้าเป็นแฟนเพจนะคะทุน 2012 จนถึง 2021 ละ ก็ประมาณ เกือบ10 ปีแล้วเนาะที่เราอยู่ด้วยกันผ่านแฟนเพจแล้วก็ในส่วนของข้อมูลการลงทุนอื่นๆที่จริงๆแล้วพี่ม่อนทำรายการ เศรษฐกิจ มานานนานมากๆเลยไม่น่าเชื่อพอกลับไปดูข้อมูลตัวเองย้อนหลังนะ ก็เริ่มต้นตั้งแต่ก่อตั้งหนังสือพิมพ์ทันหุ้นเคยร่วมก่อตั้ง มาช่วงหนึ่งนะฮะตั้งแต่เริ่มก่อตั้งหนังสือพิมพ์แล้วก็ทำรายการวิทยุทีวีนะฮะ เข้าไปสู่วงการเศรษฐกิจนั่นเองนะคะตัวเองก็จับข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจมาโดยตลอดนะคะก็เลยทำให้ชีวิตเองนะคะก็ อยู่ในแนวนี้นะคะทุนกับเรื่องราวผ่านร้อนผ่านหนาวที่ว่ากันนะคะ แล้วก็ในตอนนี้เอง มาอยู่ในส่วนของ ระบบโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะซึ่งเป็นโอกาสที่ดีนะสมัยก่อนพี่ม่อนเวลาจะ ไปจัดรายการจัดอะไรต้องไปซื้อเวลาเขาทั้งทีวีทั้งวิทยุนะคะ รายได้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องจ่ายค่าเวลาอย่างน้อย 60% มากกว่า 50% นะคะค่าแรงนี่ไม่ต้องนึกถึงเลยนะสมัยก่อนแต่สมัยนี้ก็โชคดีที่เรื่องราวทางด้านโซเชียลมีเดียเองนะคะก็ได้ทำให้เราได้มีโอกาส มีช่องทางในการนำเสนอข้อมูลได้มากๆยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็ได้รู้จักกับเพื่อนๆพี่น้องนักลงทุนหลายๆท่านเองนะคะว่า หลายท่านก็รู้จักกัน เดือน2เดือนแต่หลายท่านก็รู้จักกันมาเป็น10ปีนะคะผ่านช่องทางทั้งวิทยุทั้งทีวีทั้งหนังสือพิมพ์แล้วก็เว็บไซต์จนปัจจุบันก็คือเรื่องราวของโซเชียลทาง YouTube หรือว่าในส่วนของ Facebook นั่นเองนะคะ ที่เราได้ ใช้ได้ปฏิบัติได้อยู่ ใช้ค่ะได้สื่อสารกัน <laughs> ใช้สื่อสารกันนั่นเองที่ทำให้เราอยู่ใกล้ชิดกันไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนนะฮะท่านจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าท่านจะอยู่ในต่างจังหวัดหรือท่านเพิ่งตื่นท่านอยู่บนเตียงอะไรได้หมดเลยท่านไปเที่ยวนะท่านก็มีโอกาสที่จะสื่อสารถึงพี่ม่อนมาโดยตลอดนะฮะ เอาล่ะในช่วงเช้านี้ เราก็อุ่นเครื่องกันนิดหนึ่งช่วงที่ระหว่างรอเพื่อนๆพี่น้องนักลงทุนนะคะที่จะเข้ามาทักทายพี่ม่อนท่านที่เข้ามานะคะก็ทักทายกันได้นะคะว่าใครอยู่ที่ไหนหรือว่าใครเป็นอย่างไรนะคะเพื่อเราก็จะได้ เขาเรียกว่าปฏิสัมพันธ์ <laughs> ทักทายกันนั่นเองนะคะว่าเราเจอกันนะตอนนี้ช่วงเวลาเกือบ 9 นาฬิกานั่นเองนะคะพี่ม่อนจะมีเรื่องราวสตอรี่อะไรนะคะเกี่ยวข้องกับภาพการลงทุนนั่นเองก็อยากจะเล่าสู่กันฟังนะว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองนะคะภาพการลงทุนในตลาดหุ้นไทยก็ต้องเรียกได้ว่ามีเรื่องราวของทางด้านหุ้น ที่ free float ต่ำแล้วก็มีอิทธิพลนะคะสร้าง story แล้วก็ทำราคาขึ้นมาโดยตลอดนะคะนั่นก็คือหุ้นเดลต้าแล้วก็หุ้น KTC นั่นเองนะคะซึ่ง story ที่เกิดขึ้นก็คือ มีความต้องการมีการเติบโตแน่ๆมีรายได้แน่ๆอะไรประมาณนั้นนะคะแต่ว่ามันจะสอดคล้องกับการลากราคาขึ้นไปแบบนี้นะคะว่าจะอยู่ได้นานกันหรือเปล่านะคะนี่ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบรรยากาศยุคนี้นะคะทุนโอ้มันมีหุ้นประเภทนี้นี่เองที่หุ้นที่เกี่ยวข้องกับภาพการลงทุน ที่คนคาดหวังนะฮะว่ามันจะเติบโตจริงๆนะมันจะไปได้จริงๆนะฮะซึ่ง story นี้มันเกิดไม่ใช่เคยมันกำลังเกิดขึ้นที่อเมริกานั่นเองตัวหุ้นเทสลานั่นเองนะฮะที่ ความคาดหวังความอนาคตนะฮะที่ราคาวิ่งไปสุดลูกหูลูกตานั่นเองนะคะนี่ประเทศไทยก็กำลังเกิดขึ้นนะคะเราก็ไม่น้อยหน้านะทันสมัยนะอะไรที่เกิดขึ้นบนโลกนี้นะคะก็สามารถเกิดขึ้นอีกที่ใดที่หนึ่งของโลกได้ทันทีเช่นกันนะคะก็ต้องติดตามกันไประหว่างหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของความฝันเรื่องราวของโอกาสนั่นเองนะคะสำหรับยุคนี้ก็ทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ทางด้านไฟฟ้าต่างๆที่เกิดขึ้นว่าจะสามารถที่จะสร้าง story แล้วก็ผลักดันราคาให้อยู่ข้างบนได้อย่างยาวนานหรือเปล่านะคะสำหรับนักลงทุนที่ติดตามก็ในเรื่องราวของการลงทุนลักษณะนี้นะท่านต้องใช้วิธีการวิทยายุทธทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเทคนิคต่างๆนะคะหรือว่า story ต่างๆว่าท่านจะยอมรับ กับความผันผวนที่เกิดขึ้นได้หรือเปล่าที่ขึ้นทีละ100บาทหรือ10บาทกันเกิดขึ้นต่อจากนี้นะคะก็ทำความเข้าใจนะอ๋อไอ้หุ้นประเภทนี้มันเป็นหุ้นลักษณะนี้นะคะถ้าเกิดอะไรขึ้นนักลงทุนก็จะต้อง stop loss หรือถอยออกมานะคะก็ความรวยนี้มันเหมือนกับว่ามันไม่เสมอกันนักลงทุน <laughs> ใครได้ของมาก่อนก็สามารถรวยก่อนได้นะคะแต่ไอ้รวยจริงเก็บเป็นเงินได้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็ บางคนก็รวยหุ้นนะคะบางคนก็ รวยขายแล้วนะ at open อะไรเงี้ยก็แล้วแต่นี่คือวิธีการลงทุนในยุคนี้พศนี้นะคะก็เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นสรุปนะในช่วง ที่ผ่านมาในรอบสัปดาห์นั่นเองนะคะว่าหุ้น KTC ซึ่งเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ payment การชำระเงินหรืออะไรทางบ้านบัตรเครดิตที่จะพัฒนาการต่อไปหรือเปล่านะคะก็เป็นความหวังอีกอันหนึ่งที่กลุ่มนี้เองนะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไรแล้วก็จะมีคนรายได้จริงๆของเขาคืออะไรกันแน่รายได้จริงๆของเขาอาจจะมาจากสินเชื่อหรือรายได้จริงๆเขามาจากการสเปนบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ได้อัตราดอกเบี้ยที่ผ่อนชำระอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็ต้องติดตามกันดูนะคะว่าจะมีสตอรี่อื่นใดมากที่จะผลักดันทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มนี้ ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะสังเกตดูนะคะหุ้นที่ดันตลาดในรอบนี้นักลงทุนนะคะก็เป็นหุ้นเฉพาะกลุ่มบอกกลุ่มนั่นเองนะคะที่เป็นกลุ่มภายในประเทศลากฟืดฟืดฟืดขึ้นไปนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มโรงไฟฟ้า EA ใช่นะคะก็เป็นกลุ่มในประเทศแล้วก็ในส่วนของ Delta ก็ต้องถือว่าเป็นกลุ่มในประเทศเช่นกันนะคะแล้วก็ในส่วนของ KTC แล้วพวกต่างประเทศที่เขาเอาเงินมาหลายๆหมื่นล้านเขากำลังเข้าตรงไหนนี่แหละเราก็จะต้องทำการบ้านกันมากยิ่งขึ้นนะคะว่าเรื่องราวของเม็ดเงินต่างประเทศเองนะคะที่จะสามารถลงทุนได้ กล้าที่จะเข้ามาซื้อหุ้น ก้อนหนึ่ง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 ของเขาก็คงเป็นพันล้านขึ้นไปขึ้นไปแล้วมันจะมีหุ้นกลุ่มไหนล่ะที่จะมีจำนวนหุ้นมาเทรดให้เป็นพันล้านและเขาจะสามารถถือครองได้ระยะหนึ่ง อย่างน้อยก็ 3-6 เดือนไม่ใช่ซื้อเช้าออกเย็นซื้อเย็นออกเช้าคงไม่ใช่ลักษณะนั้นนะคะในส่วนของต่างประเทศที่กำลังเขาเรียกว่ากระแสเงินกำลังไหลเข้ามาในฝั่งเอเชียนั่นเองนะคะ สำหรับประเทศไทยหุ้นตัวใหญ่ๆเป็นหุ้นไซเคิลนะคะก็คือหุ้นรอบวัฏจักรเศรษฐกิจนั่นเองที่กำลังดันกันเกิดขึ้นก็คือกลุ่มแบงค์นะนักลงทุนลองสังเกตดูนะคะโดยหลักผู้ที่ มีจำนวนหุ้นมากนะคะที่จะทำให้ fund flow ระดับเป็นหมื่นพันล้านเข้ามาเก็บได้กลุ่มแบงก์ก็มาก่อนนะคะแต่ว่านักลงทุนไทยเองเขตขยาดกลุ่มแบงก์กลัวนี่คืออารมณ์มวลชนที่วิธีการลงทุนนั่นเองนักลงทุนถ้าคนกลัวคน เข็ดคนอะไรกับหุ้นในบางกลุ่มนะคะแต่ว่าธุรกิจมันยัง generate ไปได้ ในส่วนของ flow ที่เขาเคยเกิดขึ้นเขาก็ใช้การพิจารณาแล้วก็อัดเงินซึ่งทำให้ราคาหุ้นในกลุ่มแบงก์เองในช่วงตั้งแต่ปลายปีจนถึงตอนนี้นะคะจากที่ราคา PE ตาม book อะไร PE 7-8 เท่า 5-6 เท่าบางตัวนะคะก็เริ่มที่จะดีขึ้นซึ่งถ้าเป็นกลุ่มอื่นๆถ้าเปรียบเทียบในทางด้าน PE เนี่ยก็ถือว่ากลุ่มแบงก์เองเป็น PE ที่ถูกแล้วก็ต่ำ book นะคะก็เลย ทำให้ flow และที่สำคัญหุ้นมันเป็นจำนวนมากนะคะที่ยังสามารถที่จะโกยเข้าไปเข้าพอร์ตกันได้นั่นเองนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งทำให้กลุ่มนี้ขยับขึ้นมาแต่จะขยับขึ้นไปเป็นแบบไหนนะก็ต้องติดตามการพัฒนาการดูนะคะว่าในส่วนของกลุ่มแบงก์เองนะคะจะมีS News Curve Business อะไรที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจใหม่ๆนะคะ อย่างเช่นไทยพาณิชย์เองนะคะเขาก็เตรียมตั้งบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายโทเค็นนั่นเองก็เหมือนกับสมัยก่อนตลาดอัตราแลกเปลี่ยนอะไรสมมตินะคะที่เอาเงินทั้งโลกเองก็ต้องผ่าน channel บริษัทนี้นะซึ่งแบงก์เองก็เขาเรียกว่ามีเงินทุนหนานะก็สามารถพัฒนาการแล้วก็รองรับในเรื่องราวของสภาพคล่องในการซื้อขายสินค้า Product บางตัวหรือสินทรัพย์บางตัวได้ก็ต้องจับตาดูนะถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีบริษัทเล็กๆอย่างเช่น Bitkub ขึ้นมารองรับในเรื่อง Bitcoin หรือเรื่องโทเค็นอื่นๆแต่ว่า ด้วยพลังเงินด้วยพลังไฮเทคโนโลยีต่างๆเกิดขึ้นเราก็ต้องดูว่า เมื่อยักษ์ใหญ่มีการลุกขึ้นมาทำตลาดนี้ก็จะ ฉกฉวยในเรื่องราวของ โอกาสของเขาเป็นแบบไหนอย่างไรนี่ก็เลยทำให้กลุ่มแบงก์เองในตอนนี้ก็เริ่มขยับขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น K-Bank SCB Bank แล้วก็ BBL BBL ที่ยักษ์ หลับนะไม่รู้จะตื่นหรือยังแต่ก็ตื่นแล้วเห็นตื่นไปอินโดแล้วนะคะค่ะ ก็เป็นข้อมูลให้รวบรวมให้นักลงทุนฟังว่าอ๋อไอ้หุ้นที่ไล่กันน่ะ all time high super high ต่างๆ super อะไรของเขา super boss อะไรต่างๆนี่มันเป็นเงินอะไรเป็นเงินหมุนเป็นรอบๆของเขานั่นเองนะแต่เงินลงทุนจริงๆถ้าหากนักลงทุนที่ต้องการลงทุนจริงๆก็ลองพิจารณาดูว่า1เก็งกำไรแล้วก็ลงทุนนะลงทุนในประเทศไทยก็ยังเป็นหุ้นที่เป็นไซเคิลทางด้านเศรษฐกิจแล้วก็หุ้นที่สามารถที่จะมีเงินทุนหนาแล้วก็หุ้นที่มีรายได้ต่อเนื่องนั่นเองนะคะคือตลาดยังไม่ตายนะแต่ว่ามีการพัฒนาการตลาดที่คิดว่าจะตายไปเป็นแบบไหนนะคะส่วนหุ้นกลุ่มพลังงานในตอนนี้นะคะชัดเจนนะคะในกลุ่มของปตท.นะคะก็ได้ประโยชน์ในเรื่องราวของภาพเศรษฐกิจโลกที่ กำลังเขาเรียกว่า เติบโตนั่นเองนะฮะว่ารายได้ในเรื่องราวของ ภาพ การลงทุนของโลกกลุ่มปตท.ก็เลย ได้รับความสนใจซึ่งกลุ่มปตท.ก็เป็นหุ้นอีกกลุ่มหนึ่งที่มี free float ใหญ่ยักษ์นั่นเองนะคะดังนั้นเองก็นักลงทุนก็ลองคิดดูนะคะฝาก story ตรงนี้ให้คิดดูว่า เงินที่มันเข้ามาเยอะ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  เพื่อรอให้สิ่งที่วัคซีนดีรอให้ ข้อมูลทั้งโลกดีแล้วหุ้นในกลุ่มนี้จะปึ้งกันหรือเปล่านะ ก็ พิจารณาบางตัวก็อาจยัง ราคายังไม่ได้วิ่งแบบเดลต้าไม่ได้วิ่งแบบ KTC นะทุน ก็ลองดูแต่ว่าเป็นหุ้นที่มีสภาพคล่องเยอะแล้วก็สามารถ generate รายได้กันอยู่หมายความว่ายังมีธุรกิจกันทำต่ออยู่ได้นั่นเองก็เป็นมีตัวใหญ่ๆเพียบเลยนะสำหรับประเทศไทยที่ตอนนี้เองนะนักทุนก็สามารถที่จะเข้าไป หาข้อมูลซึ่งพี่ม่อนเองก็ต้องบอกได้ว่า ไอ้เตรียมข้อมูลเรื่องราวของหุ้นตัวใหญ่ฝากนักทุนไปหลายรอบหลายครั้งที่ชอบเอามาพี่ม่อนก็อ่านอยู่นะฮะซึ่งเป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่เป็นข้อมูลจริงๆนะมีการแจ้งตลาด มีการนำเสนอและมีเป็นแผนงานด้วยนะว่าสิ่งที่เขาจะทำอนาคตของ หุ้นที่พูดถึง SET50 เนี่ยอนาคตของพวกเขาเป็นอย่างไรนะฮะแล้วก็การเข้าไปแต่ละช่วงแต่ละเวลานั่นเองนะจะสอดคล้องกับเรื่องราวของราคาหุ้นแล้วก็การคาดหวังกันขนาดไหนนะฮะก็อยากฝากข้อมูลตรงนี้ให้กับนักลงทุนได้ติดตามกันนะคะว่าสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นและเป็นอยู่ในตลาดหุ้นไทยในตอนนี้แบ่งเป็น2อย่างนะฮะอย่างแรกก็คือหุ้น free float ต่ำแล้วก็ลากแล้วลากอีกลากเถอะ มีสมมติ10ล้านหุ้นก็ลากหมุนไปหมุนมาวันละ ร้อยรอบอะไรเงี้ยนะฮะก็ลองดูนะฮะเพราะว่าจำนวน free float ก็เป็นตัวสะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วหุ้นในกระดานมันมีไม่เยอะแต่มีการ เข้าไป action นะเข้าไปปฏิบัติการกระทำการปกตินะที่กลไกตลาดอนุญาตนั่นเองก็เลยสามารถที่จะสร้างราคาขึ้นระเบิดระเบ้อกันได้นะฮะซึ่งตอนนี้เองนะฮะเมื่อกี้พี่ม่อนพูดถึงหุ้น cycle ในส่วนของระบบเศรษฐกิจนะฮะที่กลุ่มแบงค์นะฮะที่ ต่างชาติจะเข้าหรือเปล่านักลงทุนลองเราไปเช็คข้อมูลเพิ่มเติมกันเกิดขึ้นนะคะเพราะว่าข้อมูลจริงๆแล้วมีนักลงทุนหลายๆท่านเองก็ เชี่ยวชาญในเรื่องการนำล่าหาความจริงแต่ส่วนของพี่ม่อนก็เอาข้อมูลที่จับกระแสในเรื่องราวของประเด็นที่กำลังเกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ามันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะแล้วก็เรื่องราวของหุ้นตัวใหญ่ในประเทศไทยหุ้นตัวไหนนะ โดนตลาดหลักทรัพย์เขาเพ่งเล็งแล้วตัวไหนไอ้ตัวใหญ่ยักษ์มือมาที่สามารถสร้างกระแสได้ <laughs> โดยไม่ผิดหลัก เนี่ยไม่ผิดหลักเกณฑ์นั่นเองนะคะนักทุนก็ต้องเป็นหุ้น ที่มี free float ใน ตลาดเยอะ แล้วก็มีอัตราการเติบโตก็หมายความว่ายังมีรายได้ที่ยังมีอยู่ แต่รายได้อาจจะไม่ระเบิดระเบ้อเหมือนเมื่อปี 2062 ก็ได้นะฮะรายได้ยังเติบอยู่นะ ยังไม่ได้ติดลบถ้าติดลบก็ลำบากนะฮะและยังมีกำไรอยู่ได้นะก็ยังมีนะฮะสำหรับประเทศไทยสำหรับหุ้น ที่มี free float เยอะแล้วก็มี เขาเรียกว่าโอกาสการเติบโต พอมีกินมีใช้อะว่างั้นเถอะนะยังมีกินมีใช้แล้วก็มีปันผลนั่นเองนะฮะก็ฝากไว้กลุ่มแบงก์กลุ่มพลังงาน ซึ่งสำหรับราคาหุ้น นักลงทุนก็ลองประเมินสถานการณ์กันดูนะคะว่าราคาหุ้นของกลุ่มพลังงานกับกลุ่ม แบงก์นะฮะถ้าเปรียบเทียบจากช่วงต้นปี 2563 กับต้นปี 2564 มันยังมี ขาดหายกันหรือขาดเกินกันไปอย่างไรนะฮะนักลงทุนก็ลองไปบวกลบคูณหารดูนะฮะในเรื่องราวของหุ้นใหญ่ยักษ์มหึมานะฮะที่สามารถถ้าภาษาไทยคือลากได้ปกติ ไอ้ free float ตามๆนี้ลากลำบากนะฮะ เพราะว่าเขาจะมีหลักเกณฑ์ออกมาในเรื่องราวของการดูแลเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายให้กับตลาดหลักทรัพย์นั่นเองนะฮะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดต่อจากนี้ไปนะฮะประเทศไทย ที่พี่ม่อนพูดถึงนะฮะท่านที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมในช่วงงาน Fun Fun Festival นะฮะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั่นเองนะฮะก็เป็น สิ่งสำคัญนะฮะที่พี่ม่อนพูดคำว่า 46 กับ 64 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นจะคล้ายกันนั่นเองนักทุนเหตุการณ์ที่กระแทกลงมากับดันขึ้นไปนะจากปี 63 พอขึ้นมาปี 64 ตรงนี้มันจะเป็น at open เหมือนปี 63 แบบไหนนะคะสำหรับท่านที่เคยเข้าร่วมกิจกรรมสัมมนากับพี่ม่อน Fun Fun Festival นะคะท่านลองเข้าไปดูข้อมูล เรื่องราวตอนนั้นที่พี่ม่อนจับทางมาให้การนักทุนได้เข้าร่วมสัมมนาด้วยกันถือว่าเป็นประโยชน์นะฮะในเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนนั่นเองนะคะ วันนี้มี2เรื่องนะคะที่จะพูดถึงคือหุ้นที่ประเทศไทยมี free float เยอะๆแล้วก็มีเรื่องราวของทางด้านหุ้น cycle ทางด้านเศรษฐกิจประเทศไทยนะฮะซึ่งยังมีอิทธิพลใหญ่ยักษ์ในตลาดอยู่ในตอนนี้ถึงแม้ว่า Market Cap มูลค่าตลาดในกลุ่มนี้โดยเฉพาะกลุ่มแบงก์อาจจะดูเล็กลงเพราะราคามันกดลงมาข้างล่างนั่นเองนะแต่ถ้ามีการดันเกิดขึ้นเพราะจำนวนหุ้นกระจายไปขนาดนี้นะคะถ้าลากกันไปลากกันมาเนี่ยในต่างชาติเข้ามารุมมาตุ้มด้วยนะคะก็จะทำให้ในส่วนของมูลค่าการตลาดของเขาก็สามารถที่จะผลักดันเกิดขึ้นได้นะคะเช่นเดียวกับหุ้น free float ต่ำๆที่ลากแล้วลากอีก all time high แล้ว all time high อีกนะคะส่วนหุ้นที่น่าสนใจนอกจากกลุ่ม cycle พวกนี้ แล้วยังมีหุ้นอีกตัวหนึ่งนักลงทุนที่จะเก็งกำไรกันนะฮะ ซึ่งข้อมูลล่าสุดนะฮะก็เริ่มมาแล้วนะฮะเห็นแวบๆเข้ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วดูตาพี่ ก็คือหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลนั่นเองนะคะเห็นแวบแวบอะไรแวบแวบหรือยัง เริ่มเข้ามาติด most active นั่นเองด้วยเรื่องราวของประเด็นในการที่ รองรับการกระจายวัคซีนนั่นเองนะคะทำให้โรงพยาบาลเอกชนที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นก็ได้รับความสนใจในตอนนี้ว่าจะเป็นช่องทางการจัดจำหน่ายแล้วก็มีรายได้กันเป็นแบบไหนนะคะนักลงทุนก็ลองเกาะหุ้นโรงพยาบาลดูสัก นี่เดือนมกราคมกุมภามีนาดูนะในช่วง quarter แรกต่อจากนี้ไปนะคะว่าหุ้นในกลุ่มนี้นะ quarter นี้จะมีการเปลี่ยนแปลงกันเป็นอย่างไรเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาก็เห็นโรงพยาบาลนะฮะที่เริ่มขยับอย่างเช่นโรงพยาบาลหลักๆของประเทศนั่นเองไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาล กรุงเทพโรงพยาบาล บำรุงราษฎร์นะฮะที่มี เขาเรียกว่า ส่วนแบ่งการตลาดหรือมีเงินเยอะนะคะแล้วก็โรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะฮะโรงพยาบาลขนาดกลางนั่นเองนะส่วนโรงพยาบาลที่แบบเจาะบางโรงพยาบาลเราไปสังเกตดูที่เป็นข่าวไปแล้วเป็นโรงพยาบาลเล็กโรงพยาบาลวิภาวดีหรือว่าโรงพยาบาล PR9 <laughs> ซึ่งข้อมูลนี้ทางด้านบริษัทหลักทรัพย์หลายๆแห่งก็เอามาวิเคราะห์ในเรื่องราวของการประเมินราคาแล้วก็อยู่ในรายการ Business Line and Life ด้วยนะที่ นักวิเคราะห์หลากหลายเลยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะที่พี่ม่อนได้มีโอกาสได้เจอข้อมูลของ นักวิเคราะห์แต่ละบริษัทเราก็เอามา เปรียบเทียบเอามาติดตามกันดูว่ามีบริษัทไหนบ้างที่นำเสนอเรื่องราวของหุ้นมีการนำเสนอเรื่องราวของการวิเคราะห์ที่หลากหลายซึ่งพี่ม่อนเชื่อว่านักลงทุนเองในประเทศไทยที่มีอยู่มากกว่าเกือบ1ล้านบัญชีตรงนี้นะคะการเลือกซื้อหุ้นความชอบในการลงทุนก็ไม่เหมือนกันบางคนอดทนรอฉันจะรอเธอ ตัวนี้ฉันรอเธอให้นักท่องเที่ยวเปิดประเทศเมื่อไหร่ตัวนี้ของฉันจะมานักลงทุนก็เลือกแต่บางท่านก็ ฉันจะเลือกไอ้ตัวที่กำลังระเบิดปึ้งปึ้งปึ้งก็เลือกไปหรือบางท่านก็เลือกว่าไอ้หุ้นตัวนี้มันมีปันผลดีฉันชอบมันนะตอนมันตกฉันก็ซื้อนี่คือความชอบของคนไม่เหมือนกันแล้วก็กำไรของการลงทุนของคนก็ไม่เหมือนกันนักลงทุนบางท่านเองชอบแบบฟาดแล้ว1เดือนจบ บางท่านก็ฉันจะรอ3เดือนจบ บางท่านรอ6เดือนจบนะแต่ว่าโอกาสของแต่ละคนนะฮะในเรื่องราวของการสร้างผลตอบแทนก็จะไม่เสมอกันด้วยนะฮะนักทุนก็พยายามนะสิ่งที่สำคัญที่สุดที่พี่ม่อนพูดเสมอๆที่อยากฝากนักทุนก็คือทำอย่างไรนะที่เราจะสามารถมีความรู้เพราะว่าความรู้เนี่ยจะทำให้เราตัดสินใจแล้วก็ความรู้จะทำให้เราเองนะฮะอยู่กับชีวิตได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ เรารู้ด้วยตัวเรา เริ่มที่จะ generate ความเข้าใจเรื่องหุ้นด้วยตัวเราได้ก็สามารถที่จะสร้างผลตอบแทนได้ดีและปลอดภัยด้วยส่วนการที่เราไปฟังคนนั้นเอ้ยรอเขาบอกนะเฮ้ยรอเขาขายบอกขายเอ้ยจะขายยังไงอันนั้นมันก็ เขาเรียกจิ้มจิ้มอ่ะมันไม่สามารถจะสร้างความร่ำรวยให้กับเราได้จริงๆแต่ถ้าเรารู้แล้วเราศึกษาเราก็ค่อยๆนะคะนักลงทุนก็ฝากกันไว้สำหรับรายการ Business Line and Life ซึ่งในตอนนี้เองนะคะเราก็ได้มีข้อมูลฝากข้อมูลการลงทุนอีกมากมายกันเกิดขึ้นในตอนนี้เองตลาดทุกตลาดก็มีอะไรแปลกใหม่เยอะแต่ความแปลกใหม่ถ้าเรามีความรู้ที่เป็นหลักแล้วอย่างอื่นเราก็ค่อยๆตามไปนะสักวันหนึ่งเราก็ประสบความสำเร็จดังนั้นเองในปี 2564 นะคะ เราก็ตั้งเป้าหมายกันเนาะนักทุนอย่างน้อยฉันต้องรู้ให้ได้ รู้ให้ได้และมีกำไรด้วยอะไรเงี้ยแต่กำไรที่ว่าเนี่ย ขั้นต่ำทั้งปีมันจะต้องให้ได้เท่าไหร่ 10% ไหม 20% ไหม ถ้าได้แค่นี้ก็จะทำให้เราก้าวต่อปีต่อปีได้อย่างปลอดภัยนั่นเองนะคะค่ะ ส่วนนักลงทุนเองนะคะในตอนนี้ที่ท่านที่ทักทายพี่ม่อนนะฮะเดี๋ยวพี่ม่อนขอดูว่า มีหลายๆท่านที่พูดคุยเข้ามาแต่ละท่านเป็นอย่างไรกันบ้างนะฮะ ก็ดูกันนะฮะ มากันหรือยังคะ มาแล้วนะ เดี๋ยวดูกันสวัสดีวันจันทร์พี่ม่อนสวัสดีค่ะชอบฟังทุกอย่างที่คุณม่อนพูดมีสาระและความรู้ดีขอบพระคุณมากเลยนะคะฉะเชิงเทราอากาศดีมากคนฟังอารมณ์ดีพูดยิ่งสดชื่นนะคะอารมณ์ดีแต่เช้าเลยครับสวัสดีพี่ม่อนสวัสดีพี่ม่อนจากโคราช จากโคราชนี่คิดถึงเนาะไม่ได้เดินทางกันไป โคราชต้องผ่านลำตะคองเดี๋ยวนี้เขาสวยงามเนาะเขามีถนนแบบเลียบภูเขาไปนะฮะทางเขาช่องสวยแบบเหมือนกับสวิตเลยในอนาคตนะทางนั้นโคราชพิษณุโลกอากาศจะเย็นซุปเปอร์ค่ะ <laughs> ซุปเปอร์ โอ๊ยจับประเด็นได้ซุปเปอร์ซุปเปอร์สวัสดีคุณม่อนพี่นุชนาขอบคุณนะฮะ สรุปแล้วนะฮะท่านที่เพิ่งมาพี่ม่อนคุยอะไรไปเมื่อกี้นะฮะก็คุยเรื่องราวของตลาดหุ้นไทยในรอบปี 2564 นะฮะว่าจะมีหุ้นที่น่าสนใจใน cycle นี้นะคะก็ พวกที่มี free float เยอะๆกระจายจากสมัยก่อนเนี่ยต้อง free float น้อยๆนะฉันจะได้เยอะๆคนเรามันจะคิดเสมอไปแบบนั้นไม่ถูกต้องหรือเปล่าพี่ม่อนก็ไม่รู้นะฮะก็อาจจะมีความคิดแบบใหม่ว่าจะเป็น free float เยอะๆแล้วก็ค่อยๆดันขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วมีอิทธิพลมากยิ่งขึ้นด้วยนะฮะก็เป็นโอกาสเพราะว่าตอนนี้เองตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเขาก็เตรียมที่จะออกกฎเกณฑ์กรณีที่หุ้น free float น้อยแล้วก็ลากสุดลูกหูลูกตาแบบนี้ต้องมีหลักมีอะไรต่อจากนี้ไปนะฮะ ก็เป็นข้อมูลนะฮะหุ้นที่เป็น cycle ใหญ่ๆก็คือหุ้นกลุ่มแบงก์แต่ว่าต้องเลือกแบงก์ดูนะฮะว่าแบงก์ไหนเป็นอย่างไรมีปันผลแบบไหนแล้วโอกาสของธุรกิจจะมีการเติบโตอย่างไรแล้วก็มีการปรับธุรกิจแบบไหนเพื่อที่จะต่อยอดกันได้นะฮะซึ่งตอนนี้เองก็มีหลายแบงก์เองก็มีการพูดกันนะ แล้วก็หุ้นในกลุ่มพลังงานที่จะเป็นหุ้นที่มี free float ใหญ่ๆเยอะๆ <laughs> ที่เขาจะสร้างอิทธิพลนะคะแล้วก็เม็ดเงิน fund flow ใหญ่ๆก็สามารถที่จะมาเก็บสะสมได้นะคะแล้วก็หุ้นที่น่าเก็งกำไรรอบนี้จาก story ที่เกิดขึ้นจากวัคซีนหรือว่าช่องทางจัดจำหน่ายก็คือหุ้นโรงพยาบาลนั่นเองนะคะก็ฝากเรื่องราวกับนักลงทุนในสัปดาห์นี้3เรื่องกันแล้วกันนะส่วนเรื่องราวของ หุ้น เองนะคะในปี 2564 ก็ต้องติดตามดูนะคะว่ามันจะเขย่ากันเป็นอย่างไรนะคะพอเขย่าปั้งปั้งปั้ง นักลงทุนต้องทำอย่างไรพอขึ้นปึ้งปึ้งปึ้งต้องทำอย่างไร แบบนี้ใน VIP บอกไปแล้วนะนักลงทุนว่ารอบนี้นะก็คือรอบของการ ปั้งปั้งปั้งแต่ว่าใจต้องใหญ่นิดนึงนะคะใจแบบ เขาเรียก ใจต้องมั่นคงอ่ะมันถึงจะสามารถที่จะสร้าง ผลตอบแทนนะก็เราไปวัดกันเลยนะสิ่งที่จะวัดกันนะฮะ3เดือน6เดือนหรือ12เดือนนั่นเองนะนักทุนนะฮะก็ต้องมีหุ้นประเภทนี้เก็บไว้ในพอร์ตบ้างส่วนหุ้นที่ ฮิวฮิวอะไรเนี่ยเฮฮาปาร์ตี้ก็มีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งตอนนี้ก็ product ที่พี่ม่อนพูดเสมอๆตั้งแต่ปี 2563 แล้ว product ที่ว่ามีทั้ง DW มีทั้ง Option มีทั้งในส่วนของ Single Stock Future นะฮะ แล้วแต่กลยุทธ์ของแต่ละท่านทดสอบกันเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะ ก็ฝากมุมมองในเรื่องราวของบรรยากาศตลาดในช่วงเช้านี้ วันจันทร์ที่ 11 เดือนมกราคม 2564 นะคะก็ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นเขาก็สูงสุดในรอบ 30 ปีเขาทำได้ไง ตลาดหุ้นไทยก็ไม่แน่นะคะในปี 2564 นี้ก็งงอ่ะ ตลาดหุ้นไทยจะให้งงให้ดูนะนักทุน <laughs> แต่เรางงแล้วได้ตังค์กันหรือเปล่าอ่ะ เอาซะหน่อยนะ ก็เป็นความรู้อ่ะเอาแบบเป็นความรู้แบบไหนเก็บหุ้นแบบ ไอ้นี่100หุ้น1,000หุ้น ให้มันรู้ว่าอ๋อไอ้นี่มันรู้แล้วอย่างนี้อ๋อไอ้นี่มันเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าการลงทุนที่ รู้จริงมันก็ต้องปฏิบัติจริงแต่ปฏิบัติจริงที่ว่าก็อาจเป็นลักษณะนี้ส่วนท่านที่มีตัง10 ล้าน100 ล้านท่านก็มีทางของท่านอยู่แล้วในวิธีการคิดในวิธีการลงทุนที่จะสร้างผลตอบแทนในตลาดหุ้นได้นะคะค่ะ ก็ฝากกันแค่นี้แล้วก็ส่วนนักลงทุนหลายๆท่านเองนะคะ อย่าลืมนะฮะ ท่านที่ work from home นะฮะก็สลัดแข้งสลัดขาออกกำลังกายส่วนท่านที่เดินทางก็ปลอดภัยก็ต้องมีหน้ากากปิดปากปิดจมูกไว้ด้วยนะคะส่วนกิจกรรมการทำมาหากินมันก็ยังต้องมีไปเนาะสำหรับนักลงทุนนะเรายังมีลู่ทางอีกมากมายอยู่ที่ เราจะหาทางกันเป็นแบบไหนอย่างไรนั่นเองก็ฝากอธิษฐานนะคะให้กับนักลงทุนไทยเองนะคะประสบความสำเร็จแล้วก็สิ่งสำคัญนะคะก็ขอให้นักลงทุนที่ติดตามรายการพี่ม่อนเองนะคะมีความรู้ไปด้วยกันเสมอๆและเติมเต็มชีวิตธุรกิจที่มีความสุขด้วยกันนะคะสำหรับวันนี้ลานักลงทุนไปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ